สวัสดีค่ะ เดือนสิงหาคมนะคะ มีเครื่อง Healy ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรุ่นเลยนะคะ ก็คือวันนี้จะมาแนะนำหน้าโปรแกรมของรุ่น Resonance นะคะ รุ่นเริ่มต้น ตรวจสุขภาพได้ แล้วก็มีแอปสีชมพูด้วย เฉพาะเดือนสิงหาคมนะคะ จากราคา ห้าหมื่นสองพัน เหลือเพียง สองหมื่นหกพันร้อย บาท มาติดตามรับชมในคลิปได้เลยนะคะ ว่ามีโปรแกรมอะไรให้มาบ้าง เพื่อเพิ่มเพื่อเป็นรายละเอียดเพิ่มในการตัดสินใจนะคะ ไปดูได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำแอป Resonance นะคะ สำหรับเดือนสิงหาคมเดือนนี้นะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจากราคา ห้าหมื่นสองพัน นะคะ เหลือ สองหมื่นหกพันร้อย บาท มีโปรแกรมแอปสีน้ำเงินไว้สำหรับตรวจสุขภาพมากมายนะคะ โปรแกรม Resonance รุ่นนี้จะไม่มีตรวจออร่าอย่างเดียวนะคะ นอกนั้นก็ครบค่ะ สามารถดูแลแบบองค์รวมได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการขับสารพิษ การกระตุ้นการปวดเฉพาะส่วน หรือฟิตเนส สุขภาพทางด้านการหลับนอน การปรับสมดุลเรื่องพลังงานชีวิต พวกเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็ Meridian หนึ่ง Meridian สอง ก็จะเกี่ยวกับการเหมือนคล้ายๆฝังเข็มอะค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัว Power of Tea ตัวนี้ดีมาก ควรต้องมีแล้วก็จักระ จักระเสร็จแล้วเราก็จะมีอีกโปรแกรมหนึ่งก็คือปรับสมดุลทางด้านจิตใจ แล้วก็ Bio Support Boost อันนี้เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันเลยค่ะ โปรแกรม Expert ก็เอาไว้สำหรับเพิ่มโปรแกรมต่างหากนะคะ ขอบคุณค่ะ